หนึ่งกับเจ็ดนะครับ
เราเขียนมันยังไง มาจับ ลายตัวหนอน เอามันจะเขียน นี่ นี่แหละนี่เอาศูนย์นี่แหละนี่ มันนี่มาตัดกันกับศูนย์นี่
มันตะเข่าดีเด้
ไว้มันโมผ่าที่เดียวเก่าเมล็ดนี่
ตัวไงเลย ตัวไงเลย เดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามเอาตัวเลขนะครับตัวเลขนำโชคงวดนี้ กับอาจารย์สี่หกนะครับ ตอนนี้กำลังท่านกำลังคำนวณอยู่ แต่ก็คงไม่นานหรอกเพราะว่า มันมีแนวทางอยู่แล้วนะครับมีแนวทางอยู่แล้ว คำนวณแป๊บเดียวเขียนแป๊บเดียวครับ
แยกลัง ไปเลย แปด สองหก สองเจ็ด นี่
ครับอยู่ในจำนวนนี้มั้งครับ
แยกให้พร้อมเลย
แยกให้มาเรียบร้อยนะครับ
ตัวทุนหลายก็นำไปเลยเก่าคู
เป็น ไม่มีพลาด <laughs> ความเสี่ยงหน่อยแล้วเก้าคู นี่ครับตัวเลขแนวทางนะครับของอาจารย์สี่หก งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็นเลขนำโชคเลข ดวงในวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์หกสี่นะครับ เราเสนอให้เป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ ก็จะมี หลักสามนะครับ หลักสามก็จะมีสามหกสามเจ็ด สามเอ้ยสามแปดนะครับสามแปดสามเจ็ดสามหก แล้วก็จะมีหลักสองนะครับก็จะมีสองแปดสองเจ็ดสองหก หลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะครับ ส่วนที่เน้นๆนะครับเน้นๆคือหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ด นะครับเน้นบนนะครับ เน้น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 นะครับเน้นเน้น ก็มีหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดสองเจ็ดนะครับ ส่วน ต่ำลงมาอีกหน่อยก็เน้นเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็จะมีสองแปดสองหกสองเจ็ด จะมาคล้ายๆกันนะครับ นี่กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีนี่ เป็นหลักสามนะครับหลักสาม จะมีสามแปดสามเจ็ดสามหก แล้วจะมีสองนะครับหลักสองก็จะมีสองแปดสองเจ็ดสองหกง่ายๆครับง่ายๆส่วนหลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะครับ ส่วน คู่เน้นนะครับเน้นๆให้ จะมีหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดนะครับแสดงว่าเน้นเจ็ด นะครับ เน้นเจ็ดเป็นหลัก ส่วน ชุดต่อมาก็จะเน้นสองนะครับจะมีสองแปดสองหกสองเจ็ด ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ สำหรับนักลงทุน
มัน
นะครับ
ข้าข้าเจ้าอยากไปไปจับใส่นี่เด่นนี่หัวนี่มันดิเด่นหนึ่งกับเจ็ด
วันนี้เดินหนึ่งกับเจ็ด
นี่ข้าข้าเจ้าอยากไปจับใส่ข้ามันจับใส่บ่ถึกเนาะ
อ๋อ โอ้ บางทีอาจ
เด่นสองตัวนั่นน่ะ
เผื่ออยากจับเอง
ตัวใดก็
นะครับเผื่ออยากจับเอง อาจารย์ท่านก็เพิ่มมาให้นะครับนี่คือตัวเด่นนะครับ เด่นหนึ่ง กับเจ็ดนะครับสำหรับเที่ยวนี้งวดนี้ ถ้าจะจับเองนะครับ ท่านให้เด่นหนึ่งกับเด่นเจ็ดนะครับ
ผู้ใดมีเหล็กในใจเขามาใส่รถนี่สองตัว
ถ้าเผื่อไม่ชอบหลักที่ให้คือหลักที่ให้นี้จะมีอยู่หกเจ็ดแปดนะครับ หลักที่ให้มานี้ จะมีอยู่สามตัว เออมีสองด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็จับเองโดยให้ตัวเด่นมา ครับท่านให้ตัวเด่นมาคือ หนึ่งกับเจ็ด นะครับ นี่ท่านจับให้นะเนี่ยท่านจับให้เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางโชคลาภ ก็จะมีสามแปด สามเจ็ด สามหก แล้วก็จะมีสองแปด สองเจ็ด สองหก แล้วก็จะมีหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก แล้วก็เน้นให้ด้วยนะครับเน้นให้ด้วย ทั้ง สองชุดนะครับ ทั้ง สองชุดนะครับ ก็จะมีหนึ่งเจ็ด สามเจ็ด สองเจ็ดนะครับชุดแรก นี่เป็นชุดแรก ชุดที่สองก็จะเป็น สองแปด สองหก สองเจ็ดนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เพื่อเป็นโชคลาภของเรานะครับเพื่อเป็นตัวเลขนำโชคกับพี่น้องท่านผู้ชมสมาชิกช่องของเราทุกท่านนะครับเราก็เป็นแค่เพียงสื่อเป็นผู้นำเสนอเรื่องราวต่างๆให้พี่น้องได้ชมเพื่อความบันเทิง และเป็นความรู้เป็นประสบการณ์เพียงเท่านั้นนะครับ การใช้วิจารณญาณอยู่ที่ท่านนะครับ และก็ไม่แนะนำให้เล่นการพนันด้วยนะครับ การเสี่ยงโชคก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เราก็นำเสนอให้ท่านพิจารณา ครับส่วนท่านจะนำ เอาตัวเลขนำโชคนี้ไป ใช้ในวิธีใดนั้นก็มีอาจทราบได้นะครับอยู่ที่ตัวท่านว่าท่านจะวิจารณใช้วิจารณญาณในรูปแบบใด และก็นำไปใช้ประโยชน์อันใด ครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขนำโชคนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ เลขที่เด่นก็จะมีหนึ่งกับเจ็ดนะครับ เลขที่เด่นก็จะมีหนึ่งกับเจ็ด ส่วนเลขคู่เด่นนะครับก็จะมีสามแปด สามเจ็ด สามหก แล้วจะมีสองแปด สองเจ็ด สองหก แล้วก็จะมีหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก ถ้าจะเน้นนะครับถ้าจะเน้นก็เน้นมาที่หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด สองเจ็ดนะครับชุดแรก นะครับชุดแรกหนึ่งเจ็ด สามเจ็ด สองเจ็ด แล้วก็ชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองนี่ก็จะเป็น สองแปด สองหก สองเจ็ดนะครับ ไม่เยอะนะครับเน้นนี่ ชุดละสามคู่นะครับ เน้นชุดละสามคู่ เน้นให้เลย แต่ที่ที่ยกมาที่แรกก็เท่ากับว่าเน้นให้แล้วนะครับ เท่ากับว่าเน้นให้แล้ว เพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ก็นำ มาให้พี่น้องได้รับชมเพื่อใช้วิจารณญาณ นะครับในการนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องอย่างสูงสุดครับ สำหรับแนวทางนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าท่านจะได้รับการแจ้งเตือน เวลาที่เราได้อัปโหลดคลิปลงแต่ละคลิปนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆนะครับแนวทางดีๆ ที่มีประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ส่วนมากแล้วจะลืมนะครับจะลืมจะลืมกดติดตามไว้ พอ เลยวันโชคลาภไปก็บอก แม่เห็นไหมมาบอกบอกว่า ออกมาตรงๆ ไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่คลิปไหนอย่างนี้ท่านก็แสดงว่าท่านก็ดูไม่หมดทุกคลิปนะครับ เพราะว่าเรามีการจดสถิติไว้ด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีและมีความสุขทุกท่านทุกคนเด้อ โชคโชคมันหมานครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ